เข้าวินาทีที่มารอ มารอพ่อกลับมาแล้วฮะ ดูดูดูนู่นนู่น สวัสดีค่ะนะลูก สวัสดีค่ะลุงวิทย์กำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้า เอามาเร็ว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 โอ๊ยไปแล้วไปแล้วพลทหาร อ้าวเอาไหวไหมไหวไหมลูกไปไปสองคนเร็ว อ้าว อืมอืม
นี่ก็หลุมหลังที่ยังอยู่ใน
เออรูปหลังสิ
อาร์ตอยู่ไหน อาจีไปปลูกอาร์ตแล้วมามามาลุงพาไปปลูกอาร์ตมา
ดูไปดูพ่อ กลับ ทางนี้ทางนี้ พ่ออยู่ทางนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
จะไปก็พักก่อนจะ
เออเหยียบไปเขาแน่เออเหยียบเขาปวดหลังเหยียบเขาแน่น่ะเหยียบหลังเขา เหยียบเออเหยียบ เหยียบอาเลย
ดูที่เขาที่เราไว้เลย
เออ เขาดีหนาดึงดังเขาเลยล่ะ ดึงดังเลย โอ๊ยใครจะเย็นแล้ว โอ้ย บีเอากระ กระดาษทิชชู่มาแม่ ข้าจะเหี้ยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่
ข้าเนี่ยมันยำนี่แหละ
ไม่ ให้หาย ลุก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 
ลุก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 เขาเอิ่นว่าลุกลุก
ฮัลโหลนอนแล้ว
อาง่วงแล้ว อาง่วงนอนแล้วค่ะ
อืม ลุกลุกลุก ลุกลุก ตกยุงกัน ยุงตัวใหญ่ๆ ยุงตัวใหญ่ๆยุงตัวใหญ่ๆไอ้ยุงตัวใหญ่ๆนะคะ เออเหยียบไปเขาแน่เออเหยียบเขาปวดหลังเหยียบเขาแน่น่ะเหยียบหลังเขา เหยียบเออเหยียบ เหยียบอาเลย
ดูที่เขาที่เราไว้เลย
เออ เขาดีหนา ดึงดังเขาเลยล่ะ ดึงดังเลย โอ๊ยใครจะเย็นแล้ว โอ้ย บีเอากระ